กับผมนายวุฒิกรมโนมัยวิบูลย์นะครับ อนุกรรมการปรับปรุงพัฒนาระบบและการบูรณาการฐานข้อมูลในการบริหารราชการแผ่นดินของหน่วยงานภาครัฐ และคณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภาครับ ก่อนอื่นผมจะขอเรียนอย่างนี้ครับว่าโครงการที่เรานำเสนอวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำเรื่องของ Single ไอ ดี นะครับ เราทำเป็น One Country One Platform หมายความว่าเรากำลังรวบรวม ไอ ดี ทั้งหมดให้อยู่ที่เดียวกันนะครับ ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่า Quick Win ที่เรามองถึงตอนนี้เนี่ยถ้าเราทำเป็น Single ไอ ดี ผมเรียนแล้วว่าคงเกิดยาก เพราะด้วยโครงสร้างของหน่วยงานเรานะครับที่เราวางไว้ ดังนั้นเนี่ยไม่มีทางเลยที่เราจะสามารถเชื่อมต่อข้อมูลได้นะครับ ผมอยากให้เรียนท่านประธานทุกท่านอย่างนี้ครับว่าการที่จะเกิด Quick Win ตรงนี้ได้เนี่ยสิ่งแรกเราทำอะไรก็ตาม สังเกตไหมครับว่าทุกวันนี้เรามีแอปเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะไทยชนะ หมอชนะเที่ยวด้วยกันทั้งหลายแหล่ key ตัวที่เราไม่ success คืออะไร ความยากของการเข้าถึงระบบ ความสะดวกสบายในการใช้ระบบนะครับ มันถึงเวลาแล้วที่ประเทศเราที่ควรจะต้องมีหนึ่งแอป หรือหนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่คนไม่ลบและไม่บล็อกนะครับทำไมถึงต้องไม่ลบไม่บล็อก เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรก็ตาม เราสามารถที่จะสื่อสารกับประชาชนต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ดังนั้น key ของ Success ตัวแรกเนี่ย Quick Win ก็คือต้องทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ประชาชนทุกคนมีแอปตัวนี้อยู่ในมือนะครับลองนึกภาพว่าแอปตัวนี้อยู่ในมือทุกท่านเนี่ยคราวนี้เราจะโปรโมทอะไรก็ตาม หรือเราจะทำกิจกรรมส่งเสริมอะไรก็ตาม จะเป็นเรื่องที่ต้นทุนถูกลงและง่ายขึ้นนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยสิ่งที่เราต้องมองต่อว่านอกจากผมไม่ลบละ ต้องทำอะไรที่ให้ผมได้ผลประโยชน์ด้วยนะครับ ผลประโยชน์ในที่นี้อย่างเช่น ถ้าเกิดผมต้องมีการไปติดต่อประสานงานกับหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเช่นกรมกระทรวงพาณิชย์อย่างเงี้ยครับ ผมจะรู้ได้ยังไงว่าผมต้องไปที่ไหน ผมจะรู้ได้ยังไงว่าผมต้องทำอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องเป็น key ตัวคือการที่เราจะให้มี benefit กับผู้ใช้งานนะครับ แต่ผลพลอยได้มหาศาลเลยนะครับ การที่เรารวบรวมตรงนี้เข้ามาได้เนี่ยรัฐจะประหยัดงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ ที่กระจัดกระจาย การสื่อสารนะครับ แม้ทั้งเรื่องของการออกตัวบัตรที่เป็นพลาสติกต่างๆ เชื่อไหมครับว่ามูลค่าตรงนี้เนี่ยปีปีหนึ่งหลายหมื่นล้านนะครับ ดังนั้นถ้าเราสามารถช่วยตรงนี้ออกมาได้ เราจะสามารถลดต้นทุนมหาศาลเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือเราจะสามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการต่างๆนะครับ ให้สามารถสร้างรายได้มากขึ้นนะครับงั้นผมจะขอเริ่มต้นก่อนว่า Quick Win ที่เรานำเสนอภาพแรกนะครับ คืออะไร อย่างที่เรียนนะครับว่า Quick Win ตัวนี้เนี่ย เราต้องทำรูปแบบใหม่ให้มีการเก็บข้อมูลที่อยู่ในตัว Single Platform นะครับ อย่างตัวอย่างรูปที่ในสไลด์นะครับ จะเห็นว่าเราจะมีตัวอย่างเช่น บัตรใบขับขี่บัตรประชาชนต่างๆ เหล่านี้นะครับ ข้อแรกก็คือว่าเราไม่ต้องติดต่อหน่วยงานผ่านทางโทรศัพท์ไม่ต้องติดต่อหน่วยงานโดยการที่ต้อง walk in อีกต่อไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือปลอดภัยด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกคือเราต้องสร้าง one stop service ตัวนี้ขึ้นมา อยู่ในรูปแบบที่โชว์อยู่ในสไลด์อย่างนี้นะครับ ถ้าดูภาพรวมของสิ่งที่เรานำเสนอนะครับ เรากำลังกำลังนำเสนอเรื่องอะไร เรานำเสนอว่าในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ จะเป็นแอปหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือทุกท่านลองดูในกระเป๋าตังค์ทุกท่านสิครับว่าบัตรที่เราต้องพกประจำคืออะไร ใบขับขี่บัตรประชาชน บางคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเต็มไปหมดเลย ถ้าเราสามารถรวบรวมบัตรเหล่านี้มาให้อยู่ในมือถือของท่านได้นะครับ อันที่หนึ่งเลย ผมเชื่อว่าทุกท่านจะพกแอปตัวนี้โดยที่ไม่ลบนะครับ ก็จะแก้ปัญหาแรกก่อนที่ว่าทำยังไงให้คนทุกคนถือแอปตัวนี้โดยที่ไม่ลบนะครับ คราวนี้เราเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย ความปลอดภัยข้อมูลเนี่ยในมือถือเราเนี่ยปลอดภัยสูงมากนะครับ เราสามารถทำเชื่อมต่อ เช่นไม่ว่าจะเป็นระบบการทำ โอ ที พี หรือเป็นการทำ second tier password ในการที่จะเข้าถึงข้อมูลที่เป็น privacy มาก ๆ เช่นธุรกรรมการเงินหรือแบงค์นะครับ อันนี้ระบบสามารถที่จะเพิ่มฟีเจอร์เหล่านี้เข้าไปนะครับ และที่สำคัญก็คือ พอเรารวบรวมตรงนี้เข้ามาได้เนี่ย แทนที่เราจะทำหนึ่ง ไอ ดี เชื่อมทุกอย่าง คราวนี้เรามองใหม่ว่าหนึ่ง ไอ ดี เป็นของแต่ละกระทรวง ดังนั้นเนี่ยการทำ เค วาย ซี หรือ Know Your Customer ครับไม่ต้องไม่ต้องมีเรื่องมากแล้ว เพราะตอนนี้คือผมตรงกับหน่วยงานแต่ละหน่วยงาน ดังนั้นลองนึกภาพนะครับหนึ่งการ์ดเทียบเท่ากับหนึ่งแอป ดังนั้นอย่างเช่นกระทรวงพาณิชย์มีเกือบ ยี่สิบ connection ที่เราต้องเชื่อม กระทรวงมหาดไทยมีอีก ยี่สิบ อย่างเงี้ยครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครจำได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเรารวบรวมมาอยู่ที่ตรงกลางได้อย่างเงี้ยครับ คราวนี้เวลาเราแตะที่บัตรแต่ละใบ เราจะเห็นฟังก์ชันที่มัน relate กับตัวผมก็คือ ไอ ดี ตัวนี้ ผูกกับฟังก์ชันของหน่วยงานนั้นๆนะครับ สิ่งที่ตามมาข้อสุดท้ายก็คือทำยังไงให้ประชาชนไม่ต้องจำ password หลายที่ ก็คือเราสามารถใช้ ไอ ดี เราตัวเนี้ยที่เราเรียกว่า Single Sign On ก็คือการทำ Auto Login นะครับ ให้ Login เข้าไปเลย เพราะว่าอย่าลืมว่า ไอ ดี ตัวนี้คือ ไอ ดี ผม ดังนั้นเวลาผมเชื่อม ไอ ดี ตัวนี้เข้าไปที่ฟังก์ชันแต่ละตัวเนี่ย ผมสามารถเชื่อมตรงในลักษณะของการทำเราเรียก authentication ได้เลยนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยเราก็มั่นใจได้แล้วว่าประชาชนจะไม่ลบแอป แล้วประชาชนจะเก็บแอปตัวนี้ด้วย เพราะว่ามี benefit กับผม ถูกไหมครับ ถ้ามองภาพต่อไปนิดนึงนะครับว่าฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยสิ่งที่เรานำเสนอเราเลยเรียกว่า Thailand National Digital Card ไอ ดี เอ็กซ์ เราไม่เรียกว่า National ไอ ดี นะครับ National Card เพราะมันคือการรวบรวมบัตรทั้งหมดที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันให้อยู่ในกระเป๋านะครับ ตัวอย่างบัตรที่เราน่าจะเอาเข้ามาได้ ตัวอย่างเลยครับ เช่นบัตรประจำตัวประชาชน ใบขับขี่รถยนต์นะครับ ใบขับขี่จักรยานยนต์ หรือแม้กระทั่งบัตรประจำตัวบัตรประจำตัวผู้เสียภาษีอากร จะสะดวกแค่ไหนถ้าเกิดบัตรเหล่านี้อยู่ในมือถือนะครับ ทุกวันนี้เวลามือถือหายเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ เราก็สามารถที่จะดูดกลับไปใหม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้นทุนของการผลิตบัตรเหล่านี้ ผมเชื่อว่าหายไปปีนึงหลายหมื่นล้านเลยนะครับ ยังไม่รวมถึงต้นทุนในการที่เราต้องพัฒนาแอปหลายแพลตฟอร์มมาก ทุกวันนี้เวลาพัฒนาหนึ่งแอป ต้องรองรับทั้ง iOS ทั้ง Android ตอนนี้ไม่ต้องมีแล้วนะครับ เหลือที่เดียวคือเว็บไซต์ ทุกอันก็จะเชื่อมผ่านทางเว็บไซต์หมดนะครับ บริการภาครัฐต่างๆนะฮะ คราวนี้เรามองต่อยอด ยกตัวอย่างเช่นใบขับขี่ ใบขับขี่หนึ่งใบลดต้นทุนละนะครับ ประชาชนพกละ สิ่งที่เราทำต่อก็คือ ถ้าเราสามารถเชื่อมกับเอกชน เช่น ต่อพรบ ต่อประกันต่างๆเหล่านี้ครับ เราทำให้ประชาชนสะดวกขึ้น มีรายได้มีดีไม่ดีผมว่าเราน่าจะสามารถหารายได้เข้ารัฐได้ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งประชาชนก็ชอบนะครับ เพราะในมุมนี้เนี่ยเราจะทำให้เชื่อมต่อภาพรวมทั้งหมด เช่น ผมมีข้อมูลเป็นบัตรประจำตัวประชาชนผม วันนี้ผมรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผมสามารถรับได้เลย เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้เครื่องนี้ ไอ ดี นี้เป็นตัวผมดังนั้นผมไม่จำเป็นต้อง เค วาย ซี ไปที่ใคร ผมสามารถที่จะรับใบนี้ตรงเข้ามาได้เลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังนำเสนอเนี่ย การเชื่อมต่อบริการต่างๆของกระทรวงนะครับ การทำ authentication แม้ทั้งเรื่องการทำธุรกรรม payment ผมอยากให้เรียนดูของที่ประเทศจีน เวลาเราเกิดโควิดขึ้นมาทำไมประเทศจีนถึง handle ตรงนี้ได้เร็วมาก เพราะว่าประเทศจีนมี WeChat WeChat รู้ทุกอย่างเลยว่าคุณใช้พฤติกรรมยังไง คุณทำอะไรบ้าง และสิ่งที่สำคัญก็คือเขาสามารถสื่อสาร หรือจะโปรโมทฟังก์ชันอะไรก็ตาม สมมุติถ้าเรามีไทยชนะเงี้ยครับ เราก็เพิ่มไปแค่หนึ่งอันเข้ามาเอง คนทุกคนรับรู้ทันทีเลย เราไม่ต้องประกาศไม่ต้องโปรโมทนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราเชื่อมต่อกันตรงนี้ครับ จะทำให้เกิดการเชื่อมโยงของข้อมูลที่เราเรียกว่า Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับ ความยากของตรงนี้ก็คือการสื่อสาร ถ้าบัตรตัวนี้สามารถ deploy ไปให้ประชาชนทั้งประเทศได้ ลองนึกสิครับว่าเวลามีโควิดเกิดขึ้น เรารู้นี่ครับว่าคุณอยู่ตรงไหน ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เราสามารถทำการ auto ส่ง message เข้าไปที่มือถือคุณได้เลยว่า ตรงนี้มีความเสี่ยง กรุณาอย่าเดินเข้า หรือเวลามี fake news เกิดขึ้น เราสามารถที่จะส่งข้อมูลเนี่ย cross the board ได้เลยนะครับ ดังนั้นต้นทุนในการสื่อสารทั้งหมด ต้นทุนในการแก้ไขทั้งหมด จะถูกลงมหาศาลเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทางอนุกรรมการมองนะครับว่าเราด้วยโครงสร้างประเทศเรา เราศึกษามาเนี่ยวิธีนี้น่าเป็นวิธีที่ตอบโจทย์ที่สุด และ quick win ได้เร็วที่สุดนะครับ ถัดไปนะครับ ผมให้ดูว่าสิ่งที่ เรามองว่าองค์ประกอบและหน่วยงานผู้รับผิดชอบในแต่ละส่วนนะครับ ติ๊กสีเขียวคือตอนนี้มีแล้วนะครับ ติ๊กสีเหลืองคือเราเริ่มเสร็จแล้วบางส่วน ติ๊กสีเทาคือกำลังเริ่มดำเนินการนะครับ ถ้าดูในโครงสร้างเนี่ย ถ้าเรารอพัฒนาภาพนี้ทั้งหมด คงใช้เวลาผมว่า สาม ปีนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้อง quick win กลับ ก็คือถ้าเราสร้างตัวแรกก็คือ Thailand National ไอ ดี Card ขึ้นมาปุ๊บ แทนที่ผมจะต้องพัฒนา สาม ชิ้นผมเหลือชิ้นเดียว แต่งั้นเวลาผมลดลงเหลือ หนึ่งในสาม แทนที่ผมจะต้องทำการสื่อสารการเชื่อมต่อทั้งหมด ต้องทำ เอ็ม โอ ยู แต่ละกระทรวงแต่ละกรม ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ ก็ให้ทุกคนเชื่อมมาที่นี่นะครับ ผมเรียนว่าเราอาจจะต้องไปถึงในมุมอนาคตนะครับ เช่นเราอาจจะเปิดให้กับประกันธนาคารหรือต่างๆ มาเชื่อมอยู่ที่ตัวนี้ได้ด้วย ให้มองว่าเหมือนกระเป๋าตังค์ใหญ่ของประเทศนะครับ เราจะมีการทำโปรโมท ที่ไทยเที่ยวกันนี้ครับ เราก็ผ่าน channel นี้เลย ดังนั้นทุกคน จะโปรโมทได้เร็วมากเลยนะครับ แล้วจะสิ่งที่เราต้องมองคือตอนนี้เนี่ย ฟังก์ชันที่เรามีอยู่ในภาพนี้ครับ ตัวที่เป็น ตัวที่เราควรจะทำกลับกลายเป็นตัวสีแดงนะครับ ก็คือเราควรจะเปิดการเชื่อมต่อที่ตัวหลักคือตัว infra ตัวนี้ก่อน คราวนี้ตัวอื่นมาเชื่อมต่อทุกหน่วยงานทุกกระทรวงสามารถเขียนของตัวเองเพื่อมารองรับที่เราเรียกว่าโปรโตคอลเดียวกัน สิงคโปร์ไปตัวนี้ได้เร็วมาก เพราะสิงคโปร์รัฐบาลเปิดโปรโตคอลการเชื่อมตัวนี้นะครับทำให้ทุกหน่วยงานทุกองค์กรเข้าใจตรงกันว่าถ้าผมจะเชื่อมกับคุณ ผมต้องเชื่อมยังไงนะครับ ดังนั้นจากตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองแผนดำเนินการนะครับ อันนี้เราทำมาให้ที่ สาม ปีนะครับ ในปี สองห้าหกสี่ เนี่ยเราก็มองว่า หน่วยงานไหนที่เราควรจะเชื่อมต่อง่ายสุด ก็คือหน่วยงานที่มี web service ค่อนข้างพร้อม มีเว็บไซต์ค่อนข้างพร้อม นะฮะเช่นกระทรวงพาณิชย์ยกตัวอย่างนะครับ จะเป็นสวัสดิการแห่งรัฐ พวก National ไอ ดี Policy ต่างๆ Single Sign-On ต่างๆ พวกนี้ครับ พวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมได้เลย เพราะเขามีพร้อมอยู่แล้วนะครับ ทุกท่านจะตกใจนะครับ ถ้าลองไปดูเช่นหน่วยงานภาครัฐเนี่ย อย่างกระทรวงพาณิชย์ มีลิงก์รอเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครรู้จักสักลิงก์เลย ดังนั้นสิ่งที่เราต้องแก้ตอนนี้คือทำยังไงให้ประชาชนเข้าถึงลิงก์พวกนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ คราวนี้ในปีถัดไปสิ่งที่เรามองก็คือว่าถ้าเราเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น ยกตัวอย่างการแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ คราวนี้ ผมสามารถกดแจ้งปุ๊บผมรู้แล้วผมคือใคร ผมอยู่ตรงไหน แล้วผมแจ้งเหตุอะไร เห็นไหมครับ ต้นทุนในการแจ้งผม แล้วตรวจสอบผมได้เร็วมากนะครับ การแลกเปลี่ยนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ การทำพวกธุรกรรมทางการเงิน แม้ทั้งประกาศจากรัฐบาล ประกาศจากรัฐบาลแบบนี้คนจะเชื่อถือ เพราะทุกวันนี้เรารับข่าวสารจากโซเชียลมีเดีย มากกว่านะครับ อย่างที่โควิดเกิดขึ้น ข้อมูลทั้งหมดไหลมาจากทางโซเชียลมีเดียทำให้คนสับสน ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนการ Channel ในการเชื่อมต่อเป็น Channel นี้เนี่ยข้อมูลทุกอย่างที่ยิงจากรัฐบาลออกมา คือข้อมูลที่เชื่อได้เลยนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถจะแก้ตรงนี้ได้นะครับ ในปี สองห้าหกหก เรามองว่าเราควรจะไปเป็น ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ ผมในที่นี้หมายความว่าอะไร เราควรจะเชื่อมต่อการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเข้ามาเมืองไทย แทนที่เราจะปล่อยให้เขาเดินช้อปปิ้งสเปะสปะทำไมเราไม่ให้ตัวนี้เขาตั้งแต่เข้ามาประเทศไทย หนึ่งเรา track เขาได้นะครับ track พฤติกรรมการใช้ของเขา ว่าเขามีพฤติกรรมไปใช้อะไรบ้าง เพื่อที่จะโปรโมทการท่องเที่ยว สอง เรื่องความปลอดภัย เช่นมีตอนพายุที่ภูเก็ต ถ้าเรารู้เงี้ยครับ เราสามารถ broadcast ไปในพื้นที่เลยว่าใครก็ตามที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้น กรุณาอย่านั่งเรือนะครับ เพราะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ใน ห้าจุดศูนย์ สิ่งที่เรามองคือเราพยายามมองไปสู่เลเวลของการที่เราจะนำประเทศไปสู่การท่องเที่ยวที่เป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับ เราต้องรู้ว่าเราเนี่ยกำลังให้บริการนักท่องเที่ยวในมุมไหนนะครับ แล้วก็จะส่งเสริมเขาให้เขากลับมาในประเทศเราต่อไปยังไงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะฝากไว้นะครับ ครับผมเดี๋ยวส่วนของผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรประเสริฐสรุปภาพรวมนะครับ ขอบคุณครับ